เรียนผู้ปกครองน้องเนยทุกท่านโปรดทราบมัมหมีวดดาฝ่ายปกครองขออนุญาตเรียกประชุมผู้ปกครองโดยด่วน เพราะว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ลูกสาวน้องเนยของเราไม่ควรที่จะถูกการบูลลี่จี้บูบี้เช่นนี้เลย ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วช่วยคอมเมนต์แสดงความเห็นต่อวาระการประชุมนี้ด้วยค่ะ จากเหตุการณ์ล่าสุดนะคะที่วันนี้ลูกสาวของเรานะคะได้ออกคลิปล่าสุดที่เป็นพี่ลิซ่าร็อกสตาร์และมีปอยหวานนี้ จึงทำให้เกิดภาพนี้เกิดขึ้นค่ะมัมหมีวรรณดารับไม่ได้นะคะเนี่ยคุณมาบูลลี่อย่างนี้ได้ยังไง จดชื่อยาวๆๆๆๆเลย ยังไม่หมดนะเนี่ยหาว่าลูกสาวเราเหมือนข้าวโพดเหมือนตรงไหนฮะแล้วลองคิดดูสิลูกสาวเราตัวน้อยสามขวบมาเห็นแล้วจะรู้สึกยังไง แถมรูปนี้อีกนะคะหาว่าลูกสาวเราจำมาเหมือนซูโม่โอ้โหอันนี้ไปกันใหญ่เลยหาว่าลูกสาวเราเหมือนถังแก๊สแล้วแกจะแรงเพื่อโอ้โหอันนี้หนักกว่าอีกว่าแล้วก็หิวไก่ทอดเลยเนี่ยอันเมื่อกี้ว่าหนักแล้วอันนี้หนักกว่าเดิมอีกและล่าสุดที่ไปออกรายการกับลุงยุกมาหาว่าลูกสาวเหมือนกะละมังเขียวเหมือนตรงไหนแต่ก็เหมือนอยู่เออแล้วเนี่ยก็ดูสิตัดต่อลูกสาวแล้วผมชมพูแบบนี้อ๋อแต่ก็ลืมไปเรียนอินเตอร์ไงทำสีผมได้เนี่ยแล้วก็ล่าสุดมัมมี่พ่อหมีหิวลูกชิ้นตาลายเห็นลูกสาวเราเป็นลูกชิ้นได้ไงเนี่ยจดชื่อคนนี้เลยนะเนี่ยแล้วเนี่ยเอามุมกล้องคนละมุมอ่ะมาหาว่าลูกสาวเราอ่ะอ้วนขึ้นได้ยังไงไม่ได้อ้วนขอบอกตรงนี้นะไม่ได้อ้วนแค่บวมลมเฉยๆพัดลมมันเยอะเออ
แล้วก็ปกเล็กกับทุเรียนก็เยอะ
ก็เลยพาลูกสาวไปเล่นฮูลาฮูปอยู่ที่โอ้ไกลไปไหมนะเอาเป็นว่าลูกสาวก็เลยฝากมาบอกว่าเลือกเลยค่ะจะให้จดเล็บไหนลูกสาวพร้อมจดชื่อจะมาจบการประชุมรายงานผู้ปกครองแต่เพียงเท่านี้ท่านผู้ปกครองคิดเห็นอย่างไรฝากกดติดตามแชร์ repost คลิปนี้ไปให้ถึงหู Teacher May ด้วยค่ะก็คุณป้าน้องเนยด้วยนะคะและหากท่านใดอยากจะเข้าร่วมการประชุมผู้ปกครองทุกวันตอนเที่ยงวันเดอร์ดาไลฟ์นะคะส่วนวันศุกร์เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ทั้งวันไปเจอลูกสาวจ้ะ M Sphere Cafe Butterbear